สวัสดีค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อยในการทำคลิป กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
Crafts by namonnoy สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาถักดอก กลมๆแบบนี้นะคะ ไว้สำหรับงานต่อดอกกันนะคะสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในคลิปนี้นะคะ ไหมซัมเมอร์ซอฟท์เบอร์ 16 ค่ะ เข็มโครเชต์เบอร์ 4 ขนาด 1.25 มิลค่ะ กรรไกรสำหรับตัดไหมนะคะ และเข็มไว้เย็บเก็บปลายไหมค่ะ เราจะเริ่มต้นงานด้วยการขึ้นโซ่นะคะ เราจะถักโซ่ทั้งหมด 16 โซ่ค่ะเมื่อได้โซ่ครบ 16 ครั้งแล้วนะคะ เราจะทำการซีกับโซ่หลักแรกค่ะ จะได้ออกมาเป็นห่วงแบบนี้นะคะ ต่อไป โซ่ 1 แทงหัวเข็มนะคะ ควักไหมขึ้นมา ถัก X เราจะถัก X ทั้งหมด 32 หลักค่ะเมื่อครบ 32 หลักแล้วนะคะ แทงหัวเข็มนะคะ ลงที่ตัว X หลักแรก C ค่ะ C เพื่อจบแถว ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปขึ้นแถวใหม่นะคะ โซ่ 6 นะคะ ข้าม1หลัก พันหัวเข็มแทงลงหลักถัดไปค่ะ ถัก F ตามด้วยโซ่2ข้าม1หลัก แทงลงหลักถัดไป ถัก F นะคะ โซ่2ข้าม1หลัก F ที่หลักถัดไป เราจะทำแบบนี้ไปจนจบแถวเลยค่ะโซ่2 4ที่โซ่หลักที่4นะคะ เพื่อจบแถว ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ แถวต่อไปแทงหัวเข็มลงช่องถัดไปนะคะ C 1ครั้ง ตามด้วยโซ่3แทงหัวเข็มถัก F 1ครั้ง ตามด้วยโซ่2 F 2ครั้งลงช่องเดิมค่ะช่องต่อไป F 2ครั้ง ตามด้วยโซ่2 F 2ครั้ง ลงช่องเดิมจะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราจะถักไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยนะคะ เมื่อถักจนจบหลักสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะทำการซีที่โซ่หลักที่3ค่ะ เพื่อจบแถวนะคะ จากนั้นซี อีก2ครั้งนะคะ ครั้งที่2เราจะซีลงที่ช่องแรกนะคะ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไป โซ่3พันหัวเข็ม แทงลงช่องเดิมนะคะ ถัก F 4 ครั้งค่ะ พันหัวเข็มแทงลงที่ช่องถัดไปนะคะ F 5 ครั้ง ลงที่ช่องเดิมนะคะ ช่องถัดไปก็ทำเหมือนกันค่ะ F 5 ครั้ง เราจะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยค่ะ จบแถวด้วย การ แทงหัวเข็มลงที่โซ่หลักที่3นะคะ C 1ครั้ง จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อไป C ลงหลักถัดไปนะคะ อีก2ครั้ง ขึ้นแถวใหม่ค่ะ โซ่9 ข้าม4หลักนะคะ แทงหัวเข็มลงหลักถัดไปถัก F โซ่6ข้าม4หลักค่ะ พันหัวเข็มแทงลงหลักถัดไปนะคะ F โซ่6ข้าม4แล้วแทงหัวเข็มลงหลักถัดไป ถัก F เราจะทำไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยค่ะเมื่อเราถักมาถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ โซ่6แทงหัวเข็มลงที่โซ่หลักที่3 4 1ครั้งเพื่อจบแถวค่ะ แถวต่อไปโซ่1แทงหัวเข็มลงที่ช่องนะคะควักไหมขึ้นมาปลดถัก X นะคะ7ครั้งและ X ลงหลักถัดไป ถัก X ลงในช่อง7หลัก X ลงหลักถัดไปนะคะ เราจะถักไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยนะคะ มาถักจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ C ที่ X หลักแรกค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แถวต่อไป โซ่7พันหัวเข็ม ข้าม3หลัก แทงหัวเข็มลงหลักถัดไป ควักไหมขึ้นมาปลดทีละ2ห่วงนะคะ ต่อไป โซ่4พันหัวเข็มข้าม3หลัก แทงลงหลักถัดไปนะคะ แล้ว ถัก F ปลดทีละ2ห่วงนะคะ โซ่4ข้าม3หลัก แทงที่หลักถัดไป ถัก F เราจะถักแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยค่ะหลักสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไปโซ่4แทงหัวเข็มที่โซ่หลักที่3นะคะ แล้ว ถัก C ก็จะได้แบบนี้นะคะ แทงหัวเข็มลงที่ช่องโซ่นะคะ C อีก1ครั้ง ตามด้วยโซ่3พันหัวเข็ม แทงลงในช่องนะคะ ถัก F ตามด้วยโซ่2และ F อีก2ครั้ง ลงในช่องเดิมค่ะ ต่อไป F 2 ครั้งลงในช่องถัดไปนะคะ ตามด้วยโซ่2 F 2 ครั้ง ลงที่ช่องเดิม พันหัวเข็ม F 2 ครั้งลงช่องถัดไป ตามด้วยโซ่2 F 2 ครั้ง ลงช่องเดิม จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ เราจะถักแบบนี้ไปจนจบแถวเลยค่ะ หลักสุดท้ายนะคะ เมื่อถักหลักสุดท้ายเสร็จแล้วนะคะ แทงหัวเข็มที่โซ่หลักที่3 4 เพื่อจบแถวนะคะ 4 อีก2 ครั้ง แถวต่อไปโซ่3 F 2 ครั้งลงในช่องเดิมนะคะ ตามด้วยโซ่3แทงหัวเข็มลงที่ด้านบนหัวตัว F นะคะ 4 จากนั้น F 2 ครั้ง ลงช่องเดิม ต่อไป F 2 ขอโทษค่ะ F 3 ครั้งลงในช่องถัดไปนะคะ ตามด้วยโซ่3แล้วแทงหัวเข็มลงที่กลางหัวตัว F นะคะ 4 ตามด้วย F 2 ครั้ง ลงช่องเดิมค่ะ ช่องถัดไปก็ทำเหมือนกันนะคะ F 3 ครั้ง ตามด้วยโซ่3แทงหัวเข็มลงที่หัวตัว F C 1 ครั้ง ตามด้วย F 2 ครั้ง ลงหลักเดิมค่ะ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราจะถักไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยค่ะหลักสุดท้ายนะคะ เมื่อถักหลักสุดท้ายของแถวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการ C ที่โซ่หลักที่3ค่ะ จากนั้นตัดไหมนะคะเหลือปลายไว้ด้วยนะคะ ลักษณะที่ได้มาเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ